เต็มโลกเต็มสงสารเดี๋ยวนี้ก็ พระผู้หลักผู้ใหญ่กำลังไหวตัว ทำลายหลักฐานทิ้ง ลายวัดวาราม เพื่อหาวิธีเอาตัวเองตลอดรอดฝั่ง หลบหนีกันเจ้าละวัน เห็นไหม ก็ตัวเองทำผิดนี่ เธอก็เศร้าหมองเองเธอก็วุ่นวายเองเธอก็เดือดร้อนเองนั่นแหละ เรื่องพระวินัยแค่นี้มันรักษาไม่ได้มันบวชมาหามันอะไรพระเรานี่นะ ตัวเองผู้พิเศษหรือไง ใช่ไหมล่ะ ดูที่กี่พรรษาล่ะ แต่ละรูปแต่ละรูปแต่ละรูปเรียนถึงปรริญญากี่ประโยคล่ะ เอาตัวเองตลอดรอดฝั่งไหมล่ะ นั่นน่ะถ้าไม่มีความเคารพไม่มีทางหรอก อย่าว่าโลกเดียวเลยทั้งสามโลกนั่น เบื่อไปที่อยากให้ร้อยพรรษาพันพรรษาหมื่นพรรษาเหมือนเหมือนชัมพูกะนั่น สามหมื่นพรรษาก็เห็นไหมล่ะมีอะไรที่ดีๆขึ้นมาบ้าง มีบุญเก่าพอที่จะมีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินฟ้าได้ เนี่ยถ้ามันที่ไม่ไม่ทำดีล่ะ ไม่มีความเคารพในศาสดาล่ะ เหมือนพระเทวทัตนั่นน่ะ เดี๋ยวผู้มีความเคารพในศาสดาตัวเองในพระพุทธเจ้ามันเดินต้อยต้อยไปเขาก็ไม่ได้จะทุกข์จะทานอะไร นี่เราจะไปกราบใครล่ะ จะกราบพระรูปไหนน่ะ กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นลูกนั่น การทำกับวินัยนั่นปฏิบัติปฏิบัติตามธรรมตามวินัยนั่น อยู่ที่ตัวของลูกเอง ไม่ได้อยู่ที่หลวงปู่หลวงตารูปนั้นรูปนี้แม้แต่หลวงปู่เองก็ได้แต่เพียงคำสอนลูกหลาน ถ้าลูกหลานไม่ทำตาม มันก็ไร้ผลไม่มีประโยชน์ใดๆนะลูกนะ ลูกศิษย์ลูกหาก็มาประกาศปกป้อง หลวงพ่อเมืองว่าไม่เป็นอย่างนั้นท่านต้องถูกหาเรื่องหาเราก็ว่าไปอย่างนั้นแหละ จะมีคลิปคลิปยังไงเราก็ไม่ได้รู้ แต่ที่เราฝันเนี่ยนะ วันที่เราจะไปวัด มัชฌิมมาบาทเนี่ย วัดหลวงพ่อเมืองนั่นหลวงที่เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้นะ อืมเทวดาก็ฝัน ว่าหลวงปู่อย่าไปเลย ไม่มีอะไรดีหรอกที่วัดนั้นบ้างงี้เขาก็เฉย เพราะเขาไม่ได้เชื่อเทวดาต้นไหนเขาฟังเฉยๆ คือฟังน่ะ ไม่ได้ค้านนะ แต่ก็ไม่ได้เชื่อไม่ได้ค้านเลยแล้วก็ไม่ได้เชื่อเลยฟังเฉยๆคือเชื่อแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้น จริงไหมก็แค่ความฝันเนาะ เราก็ต้องฟังวินาแต่ตองดูก็แค่ความฝันเฉยๆ เอ๊ะ ลองไปดูกันนะมันเป็นยังไง มันจะเหมือนเหมือนที่เราฝันไหมนะ นั่นเรื่องของเรื่องมันก็ไปแค่นั้นเอง ก็ไม่ได้คิดเรื่องอื่นนี่มันจะเป็นเหมือนฝันไหม ถ้าเราเชื่อ มันก็แสดงว่าเราไปเชื่อคนอื่นเราไม่ได้เชื่อพระพุทธเจ้าไม่ได้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ไปดีกว่าไม่ดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนั่น มันก็จบลงตอนนั้น ไม่ดูแล้วก็ดังที่พูดให้ฟังนั่น แต่นี้ได้ยินได้ฟังว่าสิกขาลาเพศ ตอนแรกก็ไม่ไม่แน่ใจ ถามลูกถามอะไรนั่นแหละผลสุดท้ายมันก็ มันก็เป็นที่ตายใจเป็นที่ลงใจแล้วนะสึกจริง ถือว่าอายุแปดสิบนั่นแหละ แต่เจ็ดสิบเก้าปีเราก็แปดสิบแล้วนะ แต่ก็ไม่มี อันนี้บ่งบอกว่าท่านยอมรับนี่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน ถ้าไม่ยอมรับแล้วสึกทำไม ถ้าคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์แล้วสึกทำไม นั่น ถ้าถ้ามันบริสุทธิ์พุทธฟังแล้วสึกทำไม ก็ออกมาพูดที่เห็นไหมล่ะ ว่าบริสุทธิ์แบบนี้แบบนี้ก็พูดที่ให้มันจงแจ้งที่ใช่ไหมล่ะ นั่นน่ะข้าข้าพเจ้าจะไม่ยอมสึกเพราะข้าพเจ้าไม่ได้ผิด เขาออกมาพูด ใช่ไหมล่ะลูกนั่นเพราะเป็นพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างให้กับพระลูกพระหลานดิ ความอาจความหามันต้องเกินที่ ให้ลูกให้หลานได้เอาแบบอย่างของพ่อแม่ครูอาจารย์มาใช้มันถึงจะถูก พระเจ้ายังไง มันก็มีแค่นี้ลูกไปกราบใครอ่ะ นั่นเรื่องของเรื่องมัน เห็นว่าพระพรรษามากจิตใจนั่นใจนี้เหรอ ฮะไม่ได้เอาจิตพระตถาคตเจ้าคือธรรมคือวินัยเหรอ ออกมาก็ต้องที่เห็น เหมือนกับไม่เห็นศาสดาตัวเองอยู่ใน ความรู้สึกนึกคิดคิดว่าตัวเองเป็นผู้เลิศด้วยบารมีหรือไง พระเรานี่ เป็นผู้วิเศษหรือไง นี่แหละความเสื่อมของศาสนา มันเสื่อมเพราะพวกเรานี่แหละไม่ใช่เสื่อมเพราะคนอื่นนะลูกนะ ตอนแรกก็คิดจะไปกาท่านเป็นพระ เถระนุเถระท่านผู้ใหญ่ เป็นศิษย์พ่อแม่ครูอาจารย์ใจนั้นใจนี้เราก็คิดของเราตามที่ภาษาเรานั่นแหละ แต่ผลสุดท้ายเป็นไงลูกก็พี่นาวดิ ไปกราบใครแล้วลูก กราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ปฏิบัติตามหลักคำสอน นั่นเห็นไหมล่ะเอาตัวนี้เป็นเครื่องวัด พระพุทธเจ้าแต่ยังไงเราเอาอย่างนั้น มันมันยังจะถูกต้องไม่ใช่ว่าจะไปกราบคนนั้นคนนี้นะ นี่ไปกราบใครล่ะอย่างนี้พระเขาไหวตัวเลยเห็นไหมล่ะ พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ รู้ว่าตัวเองมีความผิดบ้างก็ อะไรลบนู่นลบนี่ออกหมดแล้วก็ไม่ให้มีอะไร อืม ที่อยู่ในโทรศัพท์โทรแก๊ป สิ่งของต่างๆ อืมก็ทิ้งไปหมด เริ่มแล้ว เริ่มพระ ผู้ใหญ่ขยับบางรูปก็หนีตะเลยตะเลยก็มี ข่าวว่างั้น มันก็เป็นไปใหญ่แล้วเห็นไหมล่ะ เป็นไปเพราะอะไรเพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐไม่ได้คิดว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้นเลิศนั้นประเสริฐเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ ไม่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าเลยมันก็เป็นอย่างนี้ลูกนะ ถ้ามีความเคารพมันจะผิดอะไรอ่ะ ต่างฝ่ายก็ต่างปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามันก็จบตรงนั้น มีแต่เอาศาสนาหาอยู่หากินเอานี่เอาอะไรล่ะเขาเรียกว่าเอาประเพณีหาอยู่หากินเนี่ยมันก็มีแค่นี้ลงก็ตามเป็นกันมาเป็นพืชกันมาเป็นประเพณีนั่นนะ ประเทศไหนก็ตามนั่น ที่เอาพุทธศาสนาเอาพุทธศาสนา ให้เป็น ศาสนาน่ะดังที่ลูกเห็นนั่นแหละ และเอาความจริงออกมาแสดงไหมล่ะ พระก็เอาพระวินัยออกมาแสดงไหมล่ะ และปฏิบัติตามพระวินัยไหมล่ะ ยังไม่เห็น แหวกแนวไปแล้วแหวกแนวไปแล้ว นี่แหละความเสื่อมของศาสนาเมื่อศาสนาเสื่อมมันก็เสื่อมไปหมดทั้งประเทศ เห็นไหมเนปาลนั่นน่ะ เห็นไหมศรีลังกานั่นน่ะ เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะ มันก็เสื่อมไปหมดเสื่อมไปหมดเสื่อมไปหมดนะ ก็เลยเป็นประเทศล้มละลายไปแล้วนะ ก็เพราะอะไร ก็เพราะปีนเกลียวจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า มันภิกษุณีเหมือนกันก็ไปบวชอยู่ศรีลังกา เห็นไหมล่ะ น่าจะจบกันได้แล้วของพวกนั้น บวชก็มานี่ปฏิบัติตามหลักคำสอนไหมล่ะ ไม่อยากหาอยู่หากินกันเฉยๆนี่ อยากเด่นอยากดังก็มีแค่นั้น ทำไมต้องไปยุ่งกับโทรศัพท์โทรแก๊ปทำไมต้องไปยุ่งกับพวกเงินพวกทองจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยม ถ้าลาภสักการะเกิดขึ้นก็ให้เกิดขึ้นตามธรรมตามวินัยใช้จ่ายตามตามตามวินัยมันก็น่าจะจบตรงนั้น